นะ
วาย เฮ้ยโดนสองตัวโอ้กูแตก อืม
แตกหนึ่ง
สวยสวย
โอ้โหอีกสามสี่ตัวเหี้ยเต็มเลย
สามตัวไอ้เหี้ย มันเก็บของเว้ย
มันไปเก็บของ
บนบ้านพี่ฮัทบนบ้านตัวหนึ่งพี่ฮัทหลังคาบ้าน
แตกหนึ่ง
แตกเดี๋ยวผมยิงโอ้เข้าบ้านไม่ได้ว่ะพี่ เฮโย ซัมมาซัมมาซีโย
แตกหนึ่ง
ไปสวย พี่ฮัทพวกหนึ่งหัวพวกหนึ่งหัวพวกหนึ่ง
ต้องอัดตัวสอง
ใช่ใช่ใช่ ขึ้นขึ้นขึ้นหลังคาแล้วพี่ฮัทสองตัวเลยหลังคาสองตัวเลยนะ มันดักหลังคาสองตัว
แตกหนึ่ง
สวย นี่กันบานะหัวต้องยิงหัวสอง เต็มเห็นเลือดไหมไอ้เหี้ยกัดฟันเลย เฮ้ยเนี่ยพี่ฮัท
ตัวตัวไม่ตาย
พี่กันบานะพี่เห็นไหม ยิงไม่โดนว่ะ ว้ายกลัวว่ะ
อยู่พี่ตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่บวกสองอุ้ย อุ้ยกูเตะ
แตกหนึ่ง
สวยหัวบวกหนึ่งนะ คมจังวะอาซึนะ ไก่ลงไอ้เหี้ย อ้าวลงมาเสิร์ฟกูอย่างนี้
พี่หายพี่จาก ไอโฟมมึงทำอะไรเนี่ย
กูไม่มีของเพื่อน
กูเป็นเมียนะกูหาที่ซ่อนเนียนลงมาแล้วเนี่ย ชิบหายเนี่ยเขาเรียกเนี่ยเข้าห้องอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ชิปยังไม่ชิปหรอก แตกหนึ่งผมเก็บเองอุ้ยไม่ทันว่ะ ยิงไงจ๊อบดิ
ตัวหัวนะ
อุ้ยกูแตก
พี่อาร์ตไม่มีดาวใช่ไหม
มีครับ
ไอ้เหี้ยกูโดนไก่ยิงหัวแตก ไอ้ไก่เอ้ย
กูว่ามันจัดของไปเติมว่ะตรงเนี้ย
หลังคาบ้านพี่ฮัทหลังคาบ้าน โดดแล้วหน้าบ้านโดดแล้ว
แตกหนึ่ง
สวย อย่าแตก ไก่มาตึม สวย หลังบ้านพี่หลังบ้านหลังบ้านนี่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 ลงรถลงรถพี่ลงรถ
แตก
แตกสวย จอกูล่างทำไงอ่ะ
ไอเซนไอเตอร์อย่าเข้าข้างในมีเออ
แตกหนึ่ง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 
สวย
สวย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 อีกันมาแตกเลยกันมาแตก
หน้ากูหน้ากูไกลไกล
อะไร
ไกลไกลจอกูล่างไกลไกลไกลจอกูไอ้ไกล
สวยสวยสวยกูกำลังไปกูกำลังไปกู
ไกลไกลไอ้
แตกแตกแตกมาแตกโทมาแตก
โอ้กูแตก
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
จอกูล่าง
สวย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 
สวยเลยสวยดิสวยดิสวยเรื่อยๆสวยเรื่อยๆสวยดิ
สวย อ้าวกูแตกไอ้เหี้ยเอ้ยข้างหลังไอ้สัตว์หลังเข้ากันมาหน้าข้างหลัง
โอ้กูตายโอ้
ตายมืดเลย
ไอ้เหี้ยเสียหมดเลยเหี้ยโผ
เอา
ตาย
ด้านหลัง
ได้ได้ได้ปืนได้ปืน
สวยสวย
ปืนได้ปืนได้ปืนเฮ้ยปืนปืน
ว้าเยอะเกินเยอะจังอ่ะ
โอ้ยเหี้ยมันท้อง
อาร์ตมาปืนอาร์ตอาร์ตอาร์ตมาปืน
จบไหม
ไอ้ขอจดได้ไหมปืนอ่ะ
ผมเก็บเอง
สวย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 เก็บไปเก็บไปเก็บไปพี่อาร์ตสวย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 พี่อาร์ตสวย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 กูได้ชุด
ยิงไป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 
ไปเวียดนามอยู่ข้างหลังพี่
ยิงไป
สวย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 ขึ้นนี่ขึ้นนี่
ไหนวะไหนวะ
ดีกับดีกับดีกับดี
เฮ้ยไก่เก็บไอ้เหี้ย
เหลือเหลือเวียดนามตัวเดียวข้างนอกพี่สวยเอาให้ตาย
กูฟันให้กูฟันต่อเรื่องให้อาร์ต
เอาให้ตาย
อาร์ต
สวยแต่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูแตก
โอ้โหของทุกตัวเลย
ข้างนอกอีกแล้ว
อาร์ตนะคนเดียว
เข้าบ้านพี่
กายตากูกาย
ไอ้ไอ้บอลเข้าเลยบอล
ตาพี่แจ็คเหรอ
เออเออรหัสแจ็ค
มีของปั้นน้อง
อาร์ตนะเข้าในบ้านเขาเขารอดเขากับรอด
พี่อาร์รอดไหมเนี่ย
ยังรอดอยู่เอานี่ไง
โอ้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 
ว่า
มีอะไรจะบอกเอาดำมาดิเอาดำมาดิเอาดำมาดิ
หมดแล้วเส้นสุดท้ายมันอยู่ที่มึงไปแล้ว
แล้วมึงใส่อะไรอ่ะใส่อะไรอ่ะมึงใส่อะไรอยู่ตอนนี้
อยู่กูใส่ฟ้า
มึงใส่ตัวอะไรตัวเก้าห้าป่ะ
ไอ้บอลแชร์จอด้วยไอ้สัตว์
โอ้ขอตัวเก้าห้าขอตัวห้าขอตัวห้าด่วนเลย
เฮ้ยกูใส่กูใส่
สวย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 ชนะ
เก็บหมดมันเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้หนึ่ง
ได้ไฮไลท์
เนี่ยวะ
พี่ฮัทหน้าบ้านพี่ฮัท
แตกแตกแตกขอเล่นขอเล่นขอเล่น
หน้าผมหน้าผม
ท้องได้
ของซ้ายหนึ่งอายุ
ได้แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ท้องกู
สวยสวยสวย
อุ้ยทองทองกูเอาตาย
กูยิงเอง
ทองตายทองกูตายมันเก็บไปแล้ว
เฮ้ยะ
กายมีดาวเหลืองปะกายว
ไม่มีดาวเหลืองหมดไอ้เหี้ย
เติมดิ
ตัวหนึ่งพี่เต้
เติมพ่อมึงก็เติมดิเติมมีเก้าบาทก็ได้แล้วเติมสิบบาทก็ได้ได้ผมเติมมาดิสิบบาท
มันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยกูจะแตก
โอ้กูแตกกูแตกกูแตกไอ้พวกเก็บปืนพวกเก็บปืนมาเก็บปืน
ปืนอะไรพี่เก็บไม่ได้พี่
โอ้ยเหี้ย
บอกไอ้
สวยยิงไป
เอ้ยมัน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 ไปหลังบ้าน
มันเล่นบวกสองอะไร
เจ็บป่ะเจ็บมาก
โลไม่ติดไงไอ้เหี้ยเป็นไรเนี่ย
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยสวยสวย
แตกสองแตกสอง
แตกแตก
สวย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 
พี่อาร์ได้หมด
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
อืม
ไม่ตายอ่ะ
ยิงตอนมันเข้าโซนจะตายให้เนาะ
แตก
ไม่แตก
แตก
โอ้ย
กูไม่ได้
ได้
ได้